โอเคครับ วันนี้นะกลับมาสู่รายวิชาพื้นฐานการวาดนะครับ สัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันเรื่องเรื่องใหม่บ้างดีกว่านะทุกทีใน สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมจะย้ำอยู่ประมาณ สามสี่ เรื่องนะครับก็คือเรื่องของการวัดสัดส่วนนะฮะแล้วก็เรื่องของเอ่อน้ำหนัก แสงเงาบนระนาบพื้นผิวแบบต่างๆ ทั้งผิวที่เป็นระนาบผิวที่เป็นลักษณะโค้งนะครับหรือว่าผิวที่ลักษณะกลมมนนะครับวันนี้เราลองมาคุยกันในหัวข้อใหม่ในการวาดภาพนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือเรื่องของพื้นผิวของหุ่นพื้นผิวของวัสดุที่เป็นต้นแบบของเราในการถ่ายทอดวันนี้ผมก็เลือกเอาพื้นผิวประเภทโลหะนะครับโลหะเนี่ยถ้าเรามองที่หุ่นเราก็จะเห็นว่ามันมีค่าน้ำหนักทั้งดำทั้งขาวทั้งปิ๊งเป็นไฮไลท์เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะซึ่งวิธีการถ่ายทอดเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถใช้ทฤษฎีเดียวกันกับเวลาเราวาดหุ่นที่เป็นพื้นผิวขาว พื้นผิวเรียบ พื้นผิวด้านได้นะครับวันนี้เนี่ยอันนี้ผมจัดขำๆนะเราไม่ได้วาดอันนี้อย่าอย่าเพิ่งตกใจนะครับเดี๋ยวมันจะมีหุ่นที่คือพยายามหาหุ่นที่ทุกคนมีที่บ้านแหละนะครับการถ่ายทอดพื้นผิวที่เห็นนะครับถ้าเรา สังเกตแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีน้ำหนักดำน้ำหนักขาววิบวับไปหมดเลย ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับหุ่นที่เราเคยทำมา แต่ว่าหุ่นที่มีลักษณะเป็นโลหะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในของที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไป แล้วก็เป็นที่นิยมในการหยิบมาเป็นหุ่นต้นแบบสำหรับการวาดภาพนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาอธิบายว่าในการถ่ายทอดค่าน้ำหนักสำหรับหุ่นที่มีพื้นผิวมันวาว พื้นผิวเป็นโลหะเนี่ยเราจะทำยังไงลุย ก่อนที่เราจะ ทำการร่างนะครับ เหมือนเดิมฮะเราก็จัดหน้ากระดาษก่อนนะครับ เราอาจจะใช้เครื่องมือที่เราทำขึ้นมาใน ในคลาสที่แล้วนะครับ แผ่นใสเนี่ยนะฮะ กะขนาดนะครับ ผมคิดว่ารูปทรงนี้จริง ๆ แล้วเหมาะที่จะทำเป็น แนวตั้งนะครับ เขียนได้พอดีกระดานเลยนะฮะ แล้วก็ยังสามารถถ่ายทอดน้ำหนักได้นะครับ เงาทางด้านซ้ายผมอาจจะ ไม่ได้คัดเยอะเท่าไหร่นะครับในสัปดาห์นี้นะฮะแต่ว่า เนื่องจาก ตอนที่สอนออนไลน์เนี่ยเราต้องใช้จอ คอมพิวเตอร์ดูนะครับ ก็เลยคิดว่าผมอาจจะอาจจะวาดเป็นอย่างนี้อาจจะเหมาะกว่านะครับ แต่คิดว่านักศึกษาที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยอาจจะ ทำเป็นแนวตั้งนะครับ อาจจะอาจจะทำให้เราจัดองค์ประกอบงานได้ดีกว่า แล้วก็เขียนได้เต็มพื้นที่กระดาษนะครับ แต่ผมเนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตว่าวันนี้จะทำเป็นแนวนอนนะครับ นะเป็นองศานี้เลยนะครับ นะเวลาเราจัดหน้ากระดาษนะครับ เราเล็งอย่างนี้แล้วเราก็ดูว่า หุ่นของเราเนี่ยถ้าเราแบ่งครึ่งแล้วนะครับหุ่นอยู่ตรงไหนนะครับ ด้านบนสุดอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านล่างสุดห่างจากขอบมานิดหน่อย นะครับ ด้านซ้ายนะครับ เราอาจจะเทียบดูว่า มันห่างจากขอบกระดาษเนี่ยเป็นหนึ่งสัดส่วน กับด้านขวาเนี่ยมีขนาดที่ใกล้เคียงกัน นะครับ ถ้าเรากะแบบนี้ได้นะครับ เราก็ จะ สามารถจัดหุ่นได้อยู่ตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษพอดี ชิ้นนี้เราก็ วัดสัดส่วนก่อนนะฮะ แนวตั้งนะครับ กำหนดให้หนึ่งส่วนประมาณนี้นะ ส่วนการกำหนดสัดส่วนแนวนอนเราก็จะกำหนดสัดส่วน ที่ บริเวณที่กว้างที่สุดนะครับผมก็กะประมาณว่าเป็นบริเวณ กลางกับบริเวณฐานนะฮะซึ่งมีขนาด จริงๆค่อนข้างจะใกล้กันนะครับถ้าเราลองวัดเทียบดูนะ พอเอาสัดส่วนแนวนอนนะครับมาเทียบกับสัดส่วนแนวตั้งเนี่ยก็จะเห็นว่ามีขนาดอยู่ประมาณ หนึ่งส่วนกับอีกเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ เสร็จแล้วผมก็ เช็คนะครับ ทิศทางของเส้น ด้านข้างทางขวา แล้วก็ เช็คทิศทางของเส้นนะครับด้านข้างทางซ้าย ทิศทางของเส้นด้านบนนะครับจะเห็นว่า มันไม่ได้ ขนานกับพื้นนะครับจะเอียงนิดหน่อย นะ ด้านข้างนะครับ ระยะห่างห่างออกมาประมาณนี้ นะครับ ผมก็เทียบว่ามันน่าจะใกล้เคียงกันกับบริเวณปากนะครับใหญ่กว่า ตรงพลาสติกสีดำตรงปากมันเล็กน้อย นะครับผมเทียบกับด้านบนนะครับพลาสติกสีดำด้านบนกับ ด้านล่างนะครับด้านล่างจะมีขนาดเล็กกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าสัดส่วนด้านล่างเนี่ย แต่ว่าสัดส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับ เท่านี้นะครับมีขนาดที่ใกล้เคียงกันกับ ด้ามจับ เราแบ่งครึ่ง รูปทรงนะครับจะเห็นว่าพื้นที่ด้านซ้ายเนี่ยนะครับ มีขนาดอยู่ประมาณเท่านี้ ในขณะที่พื้นที่ด้านขวาเนี่ย จะใหญ่กว่าอยู่เล็กน้อยนะครับ นะครับ หลังจากที่เราวัดสัดส่วนแล้วนะครับเราก็เอามาร่างบนกระดาษนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเราก็กำหนดบนล่างนะฮะพื้นที่ทำงานแล้วเราก็แบ่งเส้นกึ่งกลางรูปทรงนะครับเช็คระยะซ้ายขวาให้เท่ากัน นะครับสัดส่วนความสูงกับความกว้าง นะผมก็จะแบ่งพื้นที่แล้วก็เช็คทิศทางของเส้นทางขวาทางซ้ายนะครับ พอได้มาแล้วปุ๊บเราก็กำหนดขนาดนะครับพื้นที่ทำงานเราก็จะได้พื้นที่โดยประมาณนะของ รูปทรงกาน้ำอันนี้นะฮะเช็คทิศทางของเส้นด้านบนนะครับ นะทำพวยกา นะแล้วก็ เช็คสัดส่วนนะครับตรงหูจับเนี่ยเราอาจจะเช็คสัดส่วนกับพื้นที่อื่นๆ ในกาน้ำนะฮะเช่นบริเวณ สีดำด้านบนหรือว่าด้านล่างนะครับ พอเราได้แล้วเราก็มาเก็บเส้นที่แน่นอนของมัน รูปทรงนี้เป็นรูปทรงที่มีส่วนประกอบของรูปทรงเรขาคณิตถ้าเราดูเราก็จะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่ เข้ม ส่วนตรงนี้จะเป็นบริเวณแสงเข้านะครับ ทางนี้เข้ามาแล้วก็ จะมีไฮไลท์สีขาววาบอยู่บริเวณนี้ อันนี้ผมก็ปรับเลนส์ให้เบลอนะฮะเพื่อที่จะได้ เหมือนกับว่าเรากำลังหรี่ตามองนะฮะก็จะเห็นว่าพอเราหรี่ตามองเนี่ย รายละเอียดต่างๆนะครับรอยริ้วรอยเส้นโลหะเนี่ยมันหายไปแต่ว่ามันเห็นเป็นแถบน้ำหนักสว่างวาบนะครับแล้วก็แบ่งระดับชัดเจนขึ้นมา ทั้งรูปทรงเนี่ยจริงๆมีน้ำหนัก ครบเลยมีดำมีเทาเข้มเทาอ่อนแล้วก็น้ำหนักขาวนะครับการหรี่ตามองเนี่ยจะทำให้เราสามารถคัดแบ่งน้ำหนัก ระยะต่างๆออกจากกันได้ ในการลงน้ำหนักนะครับเราจะต้อง มาเว้นบริเวณไฮไลท์บริเวณนี้ไว้ก่อนนะครับ เราอาจจะ mark ไว้บนกระดาษของเราก่อนนะครับบริเวณไฮไลท์ นะครับแถบใหญ่ที่สุดหนึ่งแถบแถบที่สองนะฮะตรงริมด้านขวานะครับ ขีดที่สามนะครับ แล้วก็ขีดที่สี่นะ แล้วก็ มี จุด ไฮไลท์ด้านนี้นะครับ ด้านบนของรูปทรงนะครับเราจะเห็นว่าน้ำหนักเข้มเนี่ยอยู่บริเวณนี้นะครับถ้าเราหรี่ตามองเราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะ มีน้ำหนักที่อ่อนอยู่เล็กๆนะครับเนื่องจากมัน reflect สะท้อนแสงจาก ตัว ตัวกาที่เป็นโลหะเนี่ยสะท้อนขึ้นมานะครับ ในขณะที่มุมด้านขวาเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นว่ามีน้ำหนักเทาอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะฮะ ไล่น้ำหนักเรื่อบริเวณนี้นะครับแล้วก็ สันเนี่ยนะครับ แม้ว่ารูปทรงมันจะมีสัน มาให้นะครับเป็นสันเส้นนี้ แต่ว่าเงาจริงๆสะท้อนอย่างนี้นะครับ นะเงามันจะ มีดำสุดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เทา น้ำหนักที่หนึ่งนะครับเทาอ่อนลงมานะครับ น้ำหนักบนกับน้ำหนักตรงนี้ใกล้เคียงกันนะครับ เอ่อเราก็ผมก็กะว่าอาจจะมีสักประมาณสี่น้ำหนักนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็มีมุมสว่างนะฮะสะท้อนอยู่บริเวณ สันขอบต่างๆ ส่วนล่างของรูปทรงเราอาจจะเว้นนะครับบริเวณ นี้ที่เป็นสีเทาไว้นะครับสีเทามีสองระดับนะครับมีระดับสีเทา นะฮะแถบหนึ่ง นะครับสว่างบริเวณนี้แล้วก็มีเทาอ่อนนะครับเป็นเหมือนกับเงาสะท้อนของขอบโต๊ะอยู่สองฝั่ง ทีนี้เราก็จะเริ่มลงน้ำหนักนะครับผมก็จะร่างรายละเอียดที่ปรากฏบนรูปทรงนะ ตรงน้ำหนักเนี่ยเป็นไปได้ก็จะพยายามร่างไว้เยอะที่สุดนะครับ ผมก็จะเว้นบริเวณที่เป็นไฮไลท์นะโดยการ mark ช่องเอาไว้ว่าตรงนี้จะเป็นน้ำหนักขาวสุดนะครับ นะมันมีอยู่ประมาณ สามสี่ เส้นผมก็ร่างเอาไว้นะครับแล้วก็ตรงไหนที่ขาววาบอาจจะเว้นเป็นช่องไว้ได้ ตรงพื้นที่เงาก็เหมือนกันนะครับผมก็จะพยายามร่างรายละเอียด reflect ที่มันสะท้อนอยู่บนพื้นผิวบริเวณที่มันวาวนะฮะ ตรงหูก็พยายามร่างให้ละเอียดที่สุดนะครับ ตรงนี้เรายังไม่ต้องรีบร้อนจะลงน้ำหนักนะฮะเราอาจจะค่อยๆคัดเหลี่ยมแสงเอาไว้ก่อนซึ่งมันจะเป็น guideline ให้เราด้วยในการลงน้ำหนักต่อไป พอเราได้รูปทรงที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มลงน้ำหนัก ผมก็จะ mark บริเวณที่เป็นสีเข้มไว้ก่อน นะครับตรงไหนดำนะฮะเป็นสีดำแต่ว่ายังไม่ลงดำสุดดำที่ไม่มีอากาศนะครับผมก็จะ mark เป็นระยะคร่าวๆว่าเออพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นสีดำ นะผมก็จะ mark ไว้ ตรงนี้เราอาจจะลงเป็นน้ำหนักเข้มไว้ก่อนที่ยังไม่ต้องลงดำสนิทเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้สามารถเอามาคัดน้ำหนักดำเพิ่มได้ เส้นไหนที่เราไม่แน่ใจเราก็ลบนะเอาไว้เฉพาะเส้นที่ชัวร์ นะครับแล้วก็ผมก็จะเริ่มลง สังเกตว่าผมจะลงน้ำหนักโดยการที่เว้นบริเวณที่เป็นไฮไลท์สีขาวเอาไว้นะครับ ตรงนี้น้ำหนักเนี่ย เราอาจจะลงน้ำหนักที่มันเท่าๆกันทั้งหมดไปก่อนนะครับอาจจะเริ่มจากน้ำหนักเทาแล้วเราก็ค่อยมาคัดน้ำหนักเข้มขึ้น นะตรงไหนที่มันเข้มเราก็ค่อยๆเติมน้ำหนักไปทีละระยะทีละชั้นนะ กระดาษรองมือจะใช้เยอะมากนะครับชิ้นนี้ พอผม เริ่มได้ระยะเนี่ยผมก็จะมาคัดน้ำหนักเข้มละ ตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เข้มสุดนะครับผมก็จะเหมือนกับ คัดเข้มเพื่อสร้างรายละเอียดสร้างน้ำหนัก โดยคร่าวๆเอาไว้ก่อน ผมก็จะคัดแล้วล่ะว่าเออด้านล่างนี่นะ เข้มนะผมก็จะมาเริ่มใส่น้ำหนัก ตรงนี้เหมือนเดิมครับเราไม่ต้องกังวลเรื่องเส้นสวยทิศทางมากนะครับแค่มันไม่ตัดกันก็พอแล้วเราก็เดี๋ยวค่อยมาใช้การเปลี่ยนทิศทางของเส้นเนี่ยในการเกลี่ยให้มันเนียน ด้านบนก็เหมือนกันนะครับผมก็มาคัดน้ำหนัก ตรงนี้จริงๆเราสามารถคัดไปได้เลยนะว่าดำเข้มมากกับดำเข้มน้อยนะครับ นะเราเติมให้น้ำหนักมันเต็มพื้นที่ไปก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยมา เกลี่ยให้มันดูเป็นระนาบที่เนียนขึ้นทีหลังนะฮะ ตรงนี้ผมก็จะมาร์กน้ำหนักบริเวณที่รู้สึกว่าเข้มมากๆเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะได้เป็นไกด์นำสายตานะครับว่า ตรงอื่นน่ะมันจะไม่ได้เข้มไปกว่านี้นะมันจะได้ไม่เป็นรูปทรงสีดำ ปื้นไปทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าเราคัดดำปีไปเลยนะเรา จะมาทำน้ำหนักให้มันทีหลังเนี่ยลำบากแล้วนะครับผมก็จะมาคัดเหลี่ยมแสงนะอาจจะสังเกตว่าผมก็จะมีน้ำหนักดำอยู่ประมาณ สองถึงสาม น้ำหนัก นะครับที่จะ คัดเอาไว้ ตรงนี้เราอาจจะต้องมาเติมทีหลังอีกสักรอบหนึ่งนะฮะไม่เป็นไรนะขั้นตอนนี้เราทำเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพรวมของงานก่อน นะครับ หลังจากนั้นผมก็มาเติมน้ำหนักเข้มแล้วล่ะในบริเวณ ตัวถ้วยมันนะฮะที่ เราจะมา สร้างปริมาตร ตรงนี้ผมก็จะใช้ทฤษฎี แสงเงานะครับจาก ว่า แสงมันเข้าจาก ทางขวาบนนะฮะดังนั้นเนี่ยน้ำหนักเข้มผมก็จะกดไว้ทางซ้ายเยอะหน่อย ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นน้ำหนักเทาที่สัก สามสี่ เทากลางๆนะครับ นะมาเก็บรายละเอียดโต๊ะที่สะท้อนอยู่บนตัวโลหะก่อน นะครับแต่ตรงไฮไลท์เนี่ยอย่าเพิ่งไปแตะไปเติม เราดูรูปทรงของเรานะครับถ้าเรา ซูมเข้าไป เราก็จะเห็นว่า หุ่นเนี้ยมี นะครับมีริ้วรอยมีรายละเอียด จำนวนมากเลยนะครับด่างๆตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วผมเข้าใจว่าเป็นรายละเอียดที่ต้องใช้การสังเกตแล้วก็ บางครั้งนะถ้าเราไปหลงอยู่กับรายละเอียดร่องรอยบนพื้นผิวเนี่ยเราก็อาจจะทำงานของเราลำบากนะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะ หรี่ตามองดูก่อน คราวนี้เราก็จะมาเริ่มเก็บรายละเอียดแล้วนะฮะผมก็จะค่อยๆคัดนะครับถ้าเราหรี่ตามองเราก็จะเห็นว่าน้ำหนักเทาที่มันเป็น แผ่นเป็นพื้นที่เป็นเพลนเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นระนาบเดียวกันนักนะฮะพอเราลืมตาประกอบเราก็จะเห็นว่าในเทามีเทานะครับในดำมีดำ นะ ตรงไหนดำเข้มนะครับเรากดเขาเข้าไปก่อนนะฮะ ส่วนตรงไหนที่มันอ่อนเนี่ยเราก็เราก็ปล่อยไว้เพราะเราเราปูพื้นไว้เราก็อาจจะใช้วิธีว่าการเกลี่ย เปลี่ยนทิศทางของเส้นนะครับเพื่อทำให้มันดูเรียบเนียน ตรงขอบใกล้ๆไฮไลท์นะฮะผมจะใช้วิธีว่าจะถูน้ำหนักให้มันเบลอหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้ น้ำหนักดำกับขาวเนี่ย ตัดกันเป็นเส้นตรงนัก แต่ว่าอย่าเกลี่ยเพลินนะครับเพราะว่า หัวใจของการทำ วาดเส้นที่มีลักษณะพื้นผิวมันวาวเป็นโลหะเนี่ยคือการทำให้น้ำหนักขาวสุดกับดำสุดเนี่ยตัดกันชัดเจน ก็จะสังเกตว่าตรงนี้ผมจะ ไปจิกไปขยี้เป็นน้ำหนักแถบดำเอาไว้บางจุดนะฮะเพื่อทำให้บริเวณสีขาวเนี่ยมันเด่นขึ้นมาแล้วมันก็ให้ความรู้สึก ที่มันวิบวับเป็นประกายนะครับ ก็อย่างที่บอกฮะลักษณะของการเขียนโลหะเนี่ยคือเราจะต้องเน้นให้น้ำหนักเข้มสุดกับอ่อนสุดเนี่ยตัดกันแต่ว่าเวลาตัดกันชัดมากอ่ะมันจะดูเป็นกราฟิกอะครับ ดังนั้นตรงรอยตัดเราอาจจะใช้วิธีว่าใช้ดินสอเกี่ยเบาๆ ตรงนี้อาจจะใช้ยางลบนะครับยางลบส่วนที่แหลมของยางลบเนี่ย มาคัดให้มันชัดขึ้นเป็นจุดๆเป็นหย่อมๆไว้นะฮะ ตรงที่เราเว้นไว้ตรงนี้แหละมันก็จะเป็นสีขาวเหมือนกับเป็นไฮไลท์ที่โดดขึ้นมา ถ้าเราอยากให้มันขาวขึ้นก็เอาสีดำไป ถมบริเวณข้างๆของมันนะครับตรงสีขาวมันจะดูขาวขึ้น คราวนี้เราจะได้น้ำหนักเข้มสุดในบริเวณตัวส่วนโลหะแล้วนะครับ ตรงไฮไลท์ตรงนี้ก็ผมจะจงใจเว้นเอาไว้นะฮะ ซึ่งถ้าเป็นรูปทรงอื่นๆที่ผ่านมาอย่างหุ่นปูนเนี่ยผมจะไม่ค่อยเว้นขาวนะครับแต่ถ้าเป็นรูปทรงที่เป็นโลหะเป็นแก้วเป็นของมันวาวเนี่ยเรา สามารถเว้นไปได้เลยนะครับ นะส่วนไฮไลท์เนี่ยถ้าเราหลีตามองเราก็จะเห็นว่า มันมีน้ำหนักขาวเนี่ยหลายระดับนะครับเราอาจจะ เว้นไว้แค่ที่เดียวตรงที่มันขาวสุดเท่านั้นนะตรงอื่นเราก็อาจจะถมเป็นน้ำหนักบางๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆมาคัดเข้มสุดอ่อนสุดนะครับในแต่ละบริเวณนะฮะเพื่อทำให้ งานเนี่ยมันมีมิติที่ดูเป็นประกายนะครับ เท่านี้ ตัว ลายตัวถ้วยตัวโลหะของกาเนี่ยมันก็ เหมือนจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว คราวนี้ผมก็จะมาคัดน้ำหนักเข้มเบอร์เก้านะเข้มไม่มีอากาศเลยนะที่บริเวณสีดำ คือถ้าเราหลีตามอง แล้วเนี่ย เราจะได้ภาพรวมแต่ทีนี้เวลาเรามาเก็บรายละเอียดเราก็มองเต็มตาครับค่อยๆสังเกตดูว่า ตรงไหนเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จำไว้เสมอครับว่าในดำนี่มันมีสีดำในขาวก็มีสีขาวนะในดำมีดำก็คือ ในสีดำเนี่ยมันก็มี น้ำหนักดำหลายระดับด้วยกันนะครับเราอาจจะค่อยๆไล่ไปหาน้ำหนักดำปีนะครับเราอย่าไปเริ่มดำสุดไว้ก่อนนะฮะเพราะว่า เราจะเติมยากนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆมากดให้มันเข้มขึ้นทีหลัง พอมากดเข้มไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราสามารถสร้างปริมาตรให้กับรูปทรงของเราได้ค่อนข้างชัดนะครับ ต่อไปก็ ตรงมือจับนะฮะ ด้านบนก็เหมือนกันนะครับ ข้างใต้ พวยกาเนี่ยผมจะถูเป็นเงาเอาไว้ให้ มันเหมือนกับว่าแสงเนี่ยไม่สามารถตกกระทบมาได้ฮะคือเป็นเงาตกกระทบจากแถบสีดำสะท้อนอยู่บนเหล็กนะฮะ แล้วผมก็ค่อยๆไล่สร้างน้ำหนักดำเพิ่มขึ้นไปทีละระยะนะครับ ตรงมือจับเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นเหมือนกับทรงกระบอกนะครับดังนั้นตรงขอบเราอาจจะ ปล่อยให้มันไม่ต้องดำสุดนะฮะแต่ว่าจะเอา น้ำหนักดำเนี่ยมาไว้ตรงเหลี่ยมแสงก็คือตรงสันของมันนะครับ คือตรงกลางเราอาจจะปล่อยให้มันโปร่งหน่อยแล้วก็มาคัดดำตรง ตรงเหลี่ยมแสงบริเวณที่ตัดระหว่างแสงกับเงาในระนาบผิวนั้นๆนะฮะ พอได้แล้วคราวนี้ผมก็จะมาค่อยๆถูนะเพื่อเก็บให้มันคมชัดนะครับ คือเก็บให้มันดูเรียบดูเนียนนะฮะ เพราะว่า มันเป็นระยะค่อนข้างอยู่ด้านหน้านะฮะ ต่อไปก็ทำเงานะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะ เอ่อเขียนเงาดำแต่ว่าอาจจะดำสู้ตัวน้ำหนัก สีพลาสติกสีดำของกาไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะเริ่มจากการถูอ่อนๆกินพื้นที่ให้เต็มไปก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่นะครับ ค่อยๆไล่ขึ้นมา สังเกตว่าตรงขอบระหว่างเงาที่พื้นกับเงาสะท้อนบน อ็อบเจกต์ของเราเนี่ยผมจะเว้นเป็นน้ำหนักอ่อนเส้นบางๆเอาไว้นะฮะเป็นกิมมิคเพื่อให้เห็นว่า ตัว หุ่นของเราเนี่ยมันมีไฮไลท์ตรงขอบด้วยมันจะดูแวววาวขึ้น นะครับตรงนี้ผมก็จะเอายางลบมาคัด เก็บเส้นที่ไม่ใช่ออกแล้วก็ คิดว่าเสร็จแล้วล่ะรูปนี้ผมอาจจะไม่ได้ลง background นะครับ นะอาจจะใช้เส้นที่เรียบร้อยมาเก็บในตอนท้ายนะครับ เพื่อให้งานมันดูเรียบร้อยสมบูรณ์ ก็คิดว่าชิ้นนี้ทุกคนน่าจะทำกันได้ ลองลุยดูนะ ไม่หาโอเคครับวันนี้หลังจากเรา represent ค่าน้ำหนักของหุ่นที่มีลักษณะเป็นโลหะหรือเป็นพื้นผิวมันวาวพื้นผิวที่มีเงาสะท้อนแล้วเนี่ยฮะ เราก็เหมือนเดิมก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองไปหาหุ่นวัสดุแถวบ้านนะครับหรือแถวแถวที่พักหรือที่หอที่ห้องของเรามาเป็นหุ่นต้นแบบในการวาดผมจะ ไม่ค่อยอยากเลยนะฮะให้เราไปเอารูปถ่ายหรือรูปจากอินเทอร์เน็ตเนี้ยมาใช้เป็นหุ่นต้นแบบเนื่องจากพอเราวาดหุ่น ที่เป็นรูปถ่ายเนี่ยเราจะไม่สามารถ จัดการหรือว่าฝึกฝนสายตาเราให้จับค่าน้ำหนักได้แบบเดียวกับการที่วาดหุ่นจริงนะครับดังนั้นอาจจะเป็นหุ่นเล็กๆน้อยๆเป็นกระป๋องเป็น คืออยากให้มันเล็กถึงขนาดกุญแจหรือว่าเป็นซ่อมอะไรเงี้ยก็แล้วกันนะครับเข็มเงี้ยอาจจะเล็กไปหน่อย อลองหาหุ่นแถวๆบ้านที่มีขนาดสักอาจจะพอเหมาะกำปั้นหรือว่าใหญ่กว่านิดหน่อยก็ได้ มาลองทำกันดูนะครับแล้ว เดี๋ยวเรา ก็จะมาพูดคุยเรื่องคอมเมนต์หรือว่าเรื่องปัญหาในการปฏิบัติงานกัน ใน ในซูมของรายวิชาอีกทีนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ จบแค่นี้แหละนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมจะหาหุ่นที่มีพื้นผิวแบบอื่นเนี่ยมาอธิบายวิธีการกันต่อไป สวัสดีครับ